สวัสดีครับนักเรียนครับพบกับครูพีเติ้ลอีกแล้วนะครับสำหรับวันนี้ครับครูมีเรื่องเล่าอยู่นิดนึงครับพอดีว่าครูไปซื้อข้าวสารที่ร้านค้าแห่งหนึ่งครับแล้วก็ได้คุยกับ คุณ แม่ค้านะครับปรากฏว่าครูก็เริ่มเกิดความสงสัยครับ ว่าถ้าเกิดครูต้องซื้อข้าวสารอยู่เรื่อยๆเลยนะครับเพราะคนเราต้องกินข้าวถูกไหมครับครูก็ซื้อข้าวสารมาถุงหนึ่งนะครับครูต้องแบกข้าวสารถุงหนึ่งอยู่ที่ประมาณ5กิโลครับครูต้องแบกขึ้นที่ไปที่บ้านทุกๆวันเลยนะครับแล้วก็ไปหุงพอหมดก็ต้องมาซื้อหมดก็ต้องมาซื้อนะครับครูก็เลยเกิดคำถามขึ้นกับแม่ค้าครับว่าเอ๊ะแม่ค้าครับถ้าเกิดว่าครูจะทำการซื้อข้าวสารโดยที่ครูไม่ต้องทำการแบกไปเองครับให้มีการขนส่งมาที่บ้านครูจะเป็นไปได้ไหมนะครับปรากฏว่าแม่ค้าก็แนะนำครับว่าเป็นไปได้นะครับซึ่งเดี๋ยวเราจะได้พบกันครับว่าแม่ค้าแนะนำอะไรครูมานะครับและครูก็นั่งกลับมาคิดทบทวนที่บ้านดูนะครับว่าเอ๊ะในการที่แม่ค้ารับส่งนั้นเนี่ย เราจะคุ้มไหมในการที่เราต้องเสียเงินเพิ่มอะไรยังไงหรือเปล่านะครับโอเคไหมและเราจะใช้สมการเชิงเส้นตัวแปรเดียวนะครับเข้ามาช่วยในการที่จะหาคำตอบของปัญหานี้นะครับและบทเรียนในวันนี้ครับก็ยังคงเป็นเรื่องเดิมครับก็คือในเรื่องของสมการเชิงเส้นตัวแปรเดียวนะครับซึ่งในบทเรียนในวันนี้คราวที่แล้วจำได้อยู่ไหมเรื่องอะไรนะก็เป็นเรื่องของแบบรูปและความสัมพันธ์นะครับในครั้งนี้ครับก็จะเป็นเรื่องของแบบรูปและความสัมพันธ์อยู่เหมือนกันนะครับแต่ว่าอาจจะเป็นตัวอย่างที่ยากขึ้นนะครับและบทเรียนในวันนี้ครับก็จะอยู่ในเรื่องของแบบรูปและความสัมพันธ์อยู่เหมือนเดิมนะครับซึ่งจุดประสงค์การเรียนรู้ก็ยังคงเหมือนเดิมนะครับก็ต้องมีอันดับแรกครับวิเคราะห์แบบรูปแล้วก็อธิบายความสัมพันธ์ที่เกิดขึ้นให้ได้นะครับและอันที่2ครับต้องทำไมนะเขียนความสัมพันธ์ที่เกิดขึ้นให้ได้นะครับโดยใช้ตัวแปรเข้าช่วยนะครับและนี่เลยครับที่ ครูเจอปัญหามาครูก็นำมาเป็นปัญหาให้นักเรียนได้ลองขบคิดกันดูนะครับข้าวสารถุงหนึ่งครับที่ครูทำการซื้อครับถุงละ80 บาทครับ ทีนี้เกิดอะไรขึ้นครับถ้าเกิดครูซื้อ1ถุงครับครูต้องแบกข้าวสาร1ถุงครับกลับไปบ้านทุกๆครั้งที่ซื้อต้องแบกบ้านเองนะครับแต่ปรากฏว่าแม่ค้าเสนอครูอย่างนี้ครับว่า คุณครูเติ้ลขาถ้าเกิดว่าจะให้ทางร้านค้าส่งนะคะ คุณแม่ค้าขอคิดค่าส่งเที่ยวละ50 บาทครับโอ้โห ได้เลยครับถ้าเกิดครูซื้อแค่ถุงเดียวอะ ถุงเดียวนะต้องเสียค่าส่ง50 บาทอะเที่ยวละนะ ก็เลยถามแม่ค้าครับว่าถ้าอย่างนั้นเลยถ้าเกิดว่าครูสั่ง2ถุงละแม่ค้าจะคิดราคาค่าส่งยังไงแม่ค้าก็ยังบอกเหมือนเดิมครับว่าก็ขนส่งก็คิดเป็นเที่ยวแหละค่ะครูเติ้ล จะส่งซื้อ2ถุงก็ส่งเที่ยวละ50 บาทโอ้ถ้างั้นแล้วดีเลยครับถ้าอย่างนั้นเราก็ต้องซื้อเยอะๆถูกไหม จะได้ขนส่งทีเดียวเที่ยวละ50 บาทแต่บางทีแล้วซื้อเยอะก็ไม่ดีครับเพราะซื้อเยอะแล้วก็เอาเงินไปจมกับค่าข้าวสารโดยใช้เหตุนะครับแล้วกว่าจะซื้อแล้วกว่าทานหมดโอ้โหเสียเวลาน่าดูเลยนะครับทีนี้ว่ารูปแบบในการส่งครับ50 บาทต่อเที่ยวนะครับแล้วก็คำถามคือว่า ถ้าเกิดว่าครูคิดว่าครูต้องจ่ายเงินซื้อข้าวสารนี่นะ ทั้งหมด690 บาทครับได้ลองเดาสิ ว่าครูจะได้ข้าวสารอยู่กี่ถุงครับ ถ้าครูต้องจ่ายเงิน690 บาทให้กับแม่ค้านะครับครูจะได้ข้าวสารอยู่กี่ถุงนะ เราลองช่วยคิดดูนะครับลองดูนะครับ ถ้าเกิดว่าครูซื้อข้าวสารเพียงแค่1ถุงครับ เราทราบแล้วใช่ไหมว่าข้าวสารราคาถุงละ80 บาทแสดงว่า1ถุงก็ต้องเป็นค่าข้าวสารอยู่80 บาทนะครับต่อมาค่าส่งครับเสียไหมเสียครับเพราะว่า1ถุงถ้าเราจะให้เขาส่งเขาส่งให้ไงแต่ต้องเสียเงินเพิ่ม50 บาทนะงั้นก็เสีย50 บาทครับ แสดงว่าเราต้องจ่ายเงินทั้งหมดนะครับในการซื้อข้าวสาร1ถุงแล้วก็มีคนส่งมาให้ถึงบ้านเลยนะก็ต้องเป็นเงิน80บวก50ก็จะต้องเป็น130 บาทนะครับ ทีนี้ต่อมาครับถ้าเกิดว่าครูเพิ่มข้าวสารเป็น2ถุงบ้างนะครับดูซิว่าเงินที่ต้องจ่ายทั้งหมดต้องเป็นเท่าไหร่นะครับถ้าเป็นข้าวสาร2ถุงครับ ก็1ถุงราคา80 บาทถ้า2ถุงก็ต้องเป็นเงิน80คูณ2ถูกไหมครับ ค่าขนส่งครับใช่100ไหมไม่ใช่ครับเพราะว่าแม่ค้าบอกเองว่าขนส่งคิดเที่ยวละครับจะส่งมากส่งน้อยก็คิดแค่1ครั้งครั้งละ50 บาทนะครับก็ยังเป็น50 บาทแสดงว่าต้องจ่ายเงินในการซื้อข้าวสาร2ถุงนี้นะครับพร้อมค่าขนส่งก็ต้องเป็นเงิน80คูณ2บวก50ก็ได้เท่ากับ210 บาท ยังไม่ใช่แฮะเพราะเราต้องการสั่งซื้อในราคา690 บาทครับแสดงว่าจำนวนข้าวสารต้องมากๆนะ มากๆนะงั้นเราลองดู3ถุงสิถ้า3ถุงตอบพร้อมกันครับต้องมีค่าข้าวสารเป็นเงินอยู่ทั้งหมด80คูณ3ถูกต้องครับค่าขนส่งก็ต้องเป็น50 บาทเหมือนเดิม และจำนวนเงินที่ต้องจ่ายไปทั้งหมดก็ต้องเป็น80คูณ3บวก50ก็ได้290ยังครับยังต้องใช้ข้าวสารเยอะกว่านี้ครับถึงจะได้ต้องเสียเงิน690 บาทงั้นเพิ่มเป็น4ถุงเลย เพิ่มเป็น4ถุงก็ต้องจ่ายค่าข้าวสารไป80คูณ4นะครับแล้วก็ค่าขนส่ง50 บาทครับก็จะเป็นเงินทั้งหมดอยู่370 บาทยังไม่ถึงอีกโอ้โหเยอะมากนะครับงั้นก็เพิ่มอีก1ถุงอ้าวเพิ่มไปเรื่อยๆครับก็จะได้5ถุงต้องจ่ายเงิน450 บาท ไม่ถึงอีกงั้นเพิ่มอีก6ถุงครับ6ถุงต้องจ่ายเงินทั้งหมด530ครับอุ้ย ใกล้แล้วใกล้แล้ว7ถุงครับก็ต้องเป็น80คูณ7แล้วก็50 บาทค่าขนส่งนะครับรวมกันแล้วก็จะเป็นเงิน610 บาทแสดงว่าใช่เลยแน่ๆเลยนะครับถ้าซื้อข้าวสาร8ถุงครับต้องจ่ายเงินค่าข้าวสาร80คูณ8 640 บาทบวกค่าขนส่งอีก50 บาทรวมกันเป็น690 บาทพอดีเป๊ะเลยนะครับแสดงว่าข้าวสารที่ครูซื้อครับในราคา690 บาทครูจะได้ข้าวสารมาอยู่ทั้งหมด8ถุงนั่นเองนะครับโอเคไหม ถ้าซื้อด้วยเงิน690 บาท ได้ข้าวสาร8ถุงครับครูก็โอเคนะรู้สึกโอเคนะข้าวสาร8ถุงครับก็กินอยู่ก็น่าจะได้สักหลายเดือนอยู่นะ แต่ก็ไม่ได้ซื้อเยอะมากนะครับแต่ได้เลยครับถ้าเกิดว่าครูอยากจะซื้อมากกว่านั้นนะครับ อยากจะซื้อจำนวนข้าวสารมากกว่า8ถุงครับ ครูก็สามารถที่จะคำนวณหาได้ใช่ไหมว่าจำนวนเงินที่ต้องจ่ายให้กับแม่ค้าไปเป็นเงินมากน้อยสักแค่ไหนคำนวณจากไหนนะครับก็คำนวณจากที่เราได้คำนวณผ่านกันมาถูกไหมนั่นจะพบว่า รูปแบบหรือวิธีในการคำนวณหาเงินที่ต้องจ่ายให้กับแม่ค้าครับจะพบว่า ไม่ว่าจะซื้อกี่ถุงครับต้องมี80คูณอยู่เสมอถูกปะ คูณด้วย1 2 3 4 5 6 7 8แล้ว1 2 3 4 6 7 8นี่คืออะไรล่ะก็คือจำนวนถุงที่เราต้องการซื้อถูกไหมครับ คูณเข้าไปกับ80 บาทซึ่งเป็นราคาต่อถุง แล้วก็ต้องบวกเพิ่มค่าขนส่งครับถูกป่ะ ไม่ว่าซื้อกี่ถุงก็ตามครับต้องบวกเพิ่ม50 บาทเสมอเลย แสดงว่าถ้าเราอยากจะรู้หรือจะทราบว่าที่ข้าวสาร10 ถุงต้องเสียเงินเท่าไหร่ก็สามารถคำนวณได้ถูกไหมคำนวณจากไหนนะครับก็นำ80คูณ10แล้วบวกเพิ่มอีก50นะครับก็จะได้จำนวนเงินที่ต้องจ่ายกับแม่ค้าถ้าซื้อตั้ง100ถุงอ่ะแม่ค้าจะส่งให้ไหม อาจจะส่งให้ครับแต่คงไม่ขนส่งด้วยมอเตอร์ไซค์แน่ๆคงต้องใช้รถแล้วล่ะนะครับแต่อ้าวคำถามที่ตามมาคือแล้วแม่ค้าจะคุ้มเหรอเพราะว่าต้องใช้รถขนส่งแล้วเสียเงินแค่50 บาทอ๋อถ้าเป็นอย่างนั้นจริงๆเนี่ยแม่ค้าเขาคงคิดคำนวณแหละว่าคงได้กำไรแหละเพราะว่าซื้อ100ถุงเนี่ยกำไรของแต่ละถุงก็ยังคงมีอยู่นะเห็นไหมก็แสดงว่าอาจจะขนส่งด้วยรถให้เราก็ได้นะครับทีนี้ถ้าเกิดครูถามครับว่าแล้วถ้าเกิดว่าครูต้องการซื้อข้าวสารอยู่ทั้งหมด n ถุงนะครับ n คืออะไรอ่ะ n คือตัวแปรจำได้อยู่ไหมเพราะโดยปกติแล้วเราจะแทนจำนวนที่เราไม่ทราบว่าเป็นจำนวนอะไรด้วยตัวแปรนะครับถ้างั้นแล้วถ้าครูให้ n นะครับเป็นจำนวนถุงนะครับครูก็จะสามารถคำนวณหาได้ว่าจำนวนเงินที่ต้องจ่ายให้กับแม่ค้านั้นเราต้องคำนวณจาก80คูณ n ได้เท่าไหร่บวก50ถูกนะ โอเคนะครับต่อมาครับ ทีนี้ถ้าเกิดว่าจำนวนที่จ่ายครับเป็นเงิน690 บาทถูกไหม เพราะเมื่อกี้สักครู่นี้ครูจ่ายเงินไป690 บาท และครูก็พบว่าครูได้ข้าวสารมาอยู่ทั้งหมด8ถุงถูกไหมครับ ครูก็เลยบอกว่าครูสามารถเขียนแสดงสัมพันธ์ครับเพื่อหาจำนวนถุงของข้าวสารได้ดังต่อไปนี้ครับ80คูณ n บวก50เท่ากับ690ถูกต้องไหมครับเพราะ690ครับก็คือจำนวนเงินที่ครูซื้อถูกไหมจ่ายแม่ค้าไปถูกไหมครับแล้วก็80คูณ n บวก50ก็คือจำนวนเงินที่ครูก็ต้องจ่ายแม่ค้าไปเหมือนกันถูกไหมครับก็คือความหมายเหมือนกันครับครูก็เลยเขียนว่าจำนวนนี้กับจำนวนนี้นั้นเท่ากันเมื่อ n แทนจำนวนข้าวสารที่ครูทำการสั่งซื้อนะ นักเรียนครับสิ่งที่เกิดขึ้นนี้เราเรียกว่าเป็นสมการนะครับฉะนั้นสมการคืออะไรครับสมการเป็นประโยคที่แสดงการเท่ากันถูกปะของจำนวนโดยมีสัญลักษณ์คือนี่ครับเรียกว่าเครื่องหมายเท่ากับนะบอกการเท่ากันอยู่จริงไหมก็จริงสิครับเพราะว่าจำนวนทางซ้ายของเครื่องหมายเท่ากับกับจำนวนขวาของเครื่องหมายเท่ากับนั้นให้ความหมายเดียวกันความหมายนั้นคือว่าต้องเป็นเงินที่จ่ายให้กับแม่ค้าถูกไหมครับและนี่แหละครับเรียกว่าสมการโอเคนะ ทีนี้ถ้าครูอยากจะทราบครับว่าแล้วที่ครูจ่ายไป690 บาทนั้นครูได้จำนวนข้าวสารที่ครูสั่งซื้อมา8ถุงจริงหรือเปล่านะครับครูก็ลองดูซิว่าถ้าเกิดว่าครูแทน n ด้วย8ครับเพราะ n แทนจำนวนข้าวสารที่ครูสั่งซื้อถูกไหมครับว่าซื้อมากี่ถุงก็เราบอกว่าครูแล้วว่าเราซื้อมาอยู่ทั้งหมด8ถุงครับครูก็ทำการแทน n ด้วย8นะครับก็จะได้80คูณ8ถูกไหมต้องเป็น8นะครับเพราะว่าครูแทน n ด้วย8นะบวกอีก50นะครับ80คูณ8ก็ได้640ก็ต้องเป็น640บวก50นะครับซึ่งก็จะต้องเท่ากับ690ถูกต้องเลยครับเห็นไหมว่า80คูณ8บวก50นั้นเท่ากับ690พอดีเลยนะครับแสดงว่าครูก็ทำการซื้อข้าวสารมาอยู่ทั้งหมด8ถุงนั่นเองนะครับโอเคนะอ้าวทีนี้ความรู้เราเริ่มมากขึ้นแล้วครับเราสามารถต่อยอดได้อีกครับว่าเราสามารถเขียนสมการได้นะครับแต่แล้วสมการจะมีประโยชน์อย่างไรนะครับเราลองมาใช้สมการช่วยในการแก้ปัญหาในตัวอย่างข้อต่อไปกันดีกว่าครับนั่นเองครับสำหรับตัวอย่างที่ผ่านมานั้นทำให้เราได้ทราบอะไรบางอย่างครับว่าหากเรามีปัญหาอยู่ปัญหาหนึ่งครับและเราก็ทราบถึงข้อมูลในปัญหาปัญหานั้นเราสามารถที่จะเขียนสมการได้โอเคไหมครับเพราะฉะนั้นแล้วปัญหาที่นักเรียนต้องได้พบในปัญหาที่ครูจะให้มาหรือในปัญหาในชีวิตประจำวันก็ตามครับนักเรียนก็ลองหาที่ว่ามันมีความสัมพันธ์อยู่ในนั้นหรือเปล่านะครับแล้วในปัญหาที่เรียนเจอนั้นมีข้อมูลอะไรที่จะสามารถเขียนเป็นสมการได้หรือเปล่าทีนี้มาดูปัญหาของน้องสีนวลบ้างนะครับในปัญหาของน้องสีนวลครับก็คือว่าน้องสีนวลไปพบกระต่ายอยู่จำนวนหนึ่งครับในทุ่งหญ้าแห่งหนึ่งครับปรากฏว่าในทุ่งหญ้าแห่งนี้ครับมีกระต่ายเต็มไปหมดเลยนะครับแล้วก็น้องสีนวลครับอยากจะรู้ว่าเอ๊ะมีตัวผู้อยู่กี่ตัวมีตัวเมียอยู่กี่ตัวครับก็เลยไปลองนับดูครับปรากฏว่าในกระต่ายที่มีอยู่ในทุ่งหญ้าแห่งนี้ครับมีกระต่ายตัวผู้ครับมากกว่ากระต่ายตัวเมียอยู่5ตัวครับ น้องสีนวลนี่เก่งมากครับ รู้เลยว่าเอ๊ะตัวไหนตัวผู้ตัวไหนตัวเมียนะครับแล้วก็ทำการนับมาปรากฏว่ามีกระต่ายตัวผู้มากกว่ากระต่ายตัวเมียอยู่5ตัวครับและนี่ครับจากสิ่งที่สีนวลเห็นเนี่ยบอกอะไรกับเราบ้างครับบอกได้แค่เพียงว่ากระต่ายตัวผู้ครับมากกว่ากระต่ายตัวเมียบอกได้แค่นั้นเอง และรู้ว่ามากกว่าอยู่5ตัวโอเคไหมทีนี้ลองดูซิว่าน้องสีนวลอยากให้เราทำอะไรครับ จงพิจารณาความสัมพันธ์ระหว่างจำนวนกระต่ายตัวเมียนะครับกับกระต่ายตัวผู้แล้วก็กระต่ายทั้งหมดที่มีอยู่ในทุ่งหญ้าเลยนะครับและจำนวนขากระต่ายด้วยโอ้โหกระต่าย1ตัวก็ต้องมีอยู่ทั้งหมด4ขา1ตัวนะครับมีอยู่4ขา และเติมจำนวนในตารางแล้วต่อทำต่อไปนี้ครับอ้าวเติมจำนวนในตารางครับ กระต่ายตัวเมียครับถ้าเกิดว่ามีอยู่เพียง1ตัวเห็นไหมกระต่ายตัวเมียนะมี1ตัว ได้ลองทายสิกระต่ายตัวผู้จะมีอยู่กี่ตัวครับ คงไม่ยากใช่ไหมเพราะกระต่ายตัวผู้ก็ต้องมีจำนวนมากกว่ากระต่ายตัวเมียอยู่5ตัวก็จำนวนที่มากกว่า1อยู่5ก็ต้องคือ6ถูกไหมครับนั่นแหละแสดงว่ามีกระต่ายตัวผู้อยู่6ตัวนะครับภายใต้ว่ามีกระต่ายตัวเมียอยู่เพียงแค่ตัวเดียวนะ ต่อมาครับกระต่ายทั้งหมดมีอยู่กี่ตัวจะยากอะไรก็กระต่ายตัวเมียมีอยู่1ตัวกระต่ายตัวผู้มีอยู่6ตัวรวมกันทั้งหมดเลยก็ต้องเป็นกระต่ายทั้งหมด7ตัวต่อไปครับอยากให้เราหาว่าจำนวนขากระต่ายทั้งหมดเป็นกี่ขาครับก็ กระต่าย1ตัวมีอยู่4ขาครับ กระต่ายทั้งหมดในทุ่งหญ้าแห่งนี้มีอยู่เพียง7ตัวครับ ก็ต้องทำไมนะ7คูณ4ถูกไหมครับ7 4ก็28ต่อไปนะครับ28ขาเห็นไหมทีนี้ลองสมมติต่อครับสมมติต่อครับว่าถ้าเกิดว่าเอ๊ะงั้นลองเปลี่ยนสิถ้าเกิดตัวเมียมีอยู่2ตัวบ้างนะครับอ้าวตัวเมียมี2ตัวครับอ้าวได้ลองเดาสิ กระต่ายตัวผู้ต้องมีกี่ตัว ก็ต้องมากกว่าอยู่5ใช่ไหมครับก็ต้องตอบว่า7ตัวนะครับต่อไปครับกระต่ายทั้งหมดก็ต้องมีอยู่เท่าไหร่7บวก2ทั้งหมดเลยนะไม่รวมกระต่ายเป็นตุ๊ดนะ7บวก2ก็ต้องเป็น9ถูกไหมครับและต่อไปก็ จำนวนขาทั้งหมดครับมีอยู่9ตัวแต่ละตัวมีอยู่4ขา9คูณ4ก็36ขานั่นเองนะครับ
แสดงว่าถ้านักเรียนทราบครับว่ากระต่ายตัวเมียมีอยู่กี่ตัว
เราจะสามารถบอกได้เสมอเลยว่ากระต่ายตัวผู้มีอยู่กี่ตัว จำนวนกระต่ายทั้งหมดมีอยู่เท่าไหร่กี่ตัวแล้วก็บอกได้อีกครับว่าจำนวนขาทั้งหมดที่เกิดขึ้นมีอยู่กี่ขานะครับภายใต้กระต่าย1ตัวต้องมีอยู่4ขานะครับกระต่ายที่พิการหรือว่าอาจจะมีลักษณะผิดปกติมี5ขาอะไรเงี้ยเราไม่นับนะครับทีนี้ถ้าเกิดว่ากระต่ายตัวเมียมีอยู่3ตัว4ตัว5ตัวครูก็เชื่อว่านักเรียนก็คงจะทำได้นะครับทีนี้นักเรียนลอง หาให้หน่อยครับว่ากระต่ายตัวผู้มีกี่ตัวกระต่ายทั้งหมดมีอยู่กี่ตัวแล้วก็จำนวนขาทั้งหมดมีอยู่กี่ขาภายใต้ที่ครูจะเป็นผู้กำหนดเองนะว่ากระต่ายตัวเมียมีอยู่กี่ตัวนะครับอ้าวพร้อมแล้วก็มาลองลุยกันเลยครับนี่ครูกำหนดให้กระต่ายตัวเมียนะครับมีอยู่3ตัว10ตัวแล้วก็15ตัว นักเรียนลองเติมจำนวนในช่องว่างตรงนี้ครับนี่เลยนะที่ต้องบอกให้ครูให้ได้ว่ากระต่ายตัวผู้มีกี่ตัว แล้วก็กระต่ายทั้งหมดมีกี่ตัวแล้วก็จำนวนขาทั้งหมดมีอยู่กี่ขานะครับเอาพร้อมแล้วให้เวลา30วินาทีครับพร้อมแล้วจับเวลาครับ หมดเวลาไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับลองดูนะครับว่าสิ่งที่เรียนตอบนั้นจะตรงกับที่ครูเฉลยหรือเปล่านะครับเอามาดูพร้อมกันนะครับกระต่ายตัวเมียมีอยู่3ตัวครับ กระต่ายตัวผู้ซึ่งมีมากกว่ากระต่ายตัวเมียอยู่5ตัวนะครับก็ต้องทำไมนะ3บวก5นะครับก็จะได้เป็น8ตัวนะครับ8ตัวนั่นแล้วก็กระต่ายทั้งหมดครับมีอยู่กี่ตัวก็เอาตัวผู้กับตัวเมียมารวมกันก็นำกระต่ายตัวเมียซึ่งมี3ตัวกระต่ายตัวผู้มีอยู่8ตัวเอามารวมกันถูกไหมครับก็จะได้ทั้งหมดอยู่11ตัว และกระต่ายทั้งหมดมีอยู่11ตัวก็จะเกิดขาอยู่ทั้งหมด44ขาถูกไหมเพราะว่าเอา11คูณ4นะครับได้ทั้งหมด44ขา และต่อมาครับถ้าเกิดว่ากระต่ายตัวเมียมีอยู่10ตัว10ตัวนะกระต่ายตัวผู้ก็ต้องมีอยู่ทั้งหมดอยู่15อันนี้ง่ายๆนะ ทำให้กระต่ายทั้งหมดก็ต้องมีอยู่25ตัว และขาครับ จะมีกี่ขานะ25คูณ4ครับต้องเท่ากับอุ้ยคิดยากไหมได้ครับถ้าเกิดว่าเอา25คูณครับเราเวลาคูณง่ายๆนะครับเรามักจะใช้เปรียบเทียบครับว่า25เนี่ยคือ25สตางค์ถูกไหม25สตางค์เนี่ยถ้ามีอยู่4เหรียญจะครบ1บาทหรือครบ100สตางค์ใช่ไหมครูก็เลยจำลองเหตุการณ์ว่าถ้าเกิดว่าครูต้องคำนวณหา25คูณ4ครับครูก็เอาคิดซะว่า25เป็น25สตางค์กันนะ25สตางค์คูณ4ก็คือมีอยู่ทั้งหมด4เหรียญนะครับคูณเสร็จแล้วจะได้ทั้งหมดอยู่เท่ากับ1บาทหรือ100นั่นเองนะครับ100สตางค์นะครับเพราะฉะนั้นแล้ว25คูณ4ก็จะเท่ากับ100เหมือนกันนะครับ ทำไมถึงทำอย่างนี้ครับเพราะว่าทำให้เราสามารถที่จะคำนวณได้ง่ายขึ้นนะครับยกตัวอย่างเช่นถ้าครูบอกว่าครูมี เหรียญ25สตางค์อยู่8เหรียญครับ8เหรียญก็ทำไมนะเป็นเงินอยู่กี่บาทก็2บาทถูกไหม2บาทนี่คือคิดเป็นกี่สตางค์ครับก็ทั้งหมดอยู่200สตางค์ก็คือ200นั่นเองนะครับโอเคไหม25คูณ8ก็เลยได้เท่ากับ200นะครับโอเคนะอ่ะต่อมาครับ กระต่ายตัวเมียครับมีอยู่15ตัว กระต่ายตัวผู้ก็มีมากกว่าอีก5ตัวใช่ไหมก็บวกเพิ่มเข้าไปอีก5ตัวเป็นทั้งหมด20ตัวนะครับต่อมาครับรวมกันทั้งหมดเลยก็จะเป็นอยู่ทั้งหมด35ตัวนะครับ35โอ้โหจำนวนขานำ4ไปคูณครับ35คูณ4ครับ ได้ไหม4 32 120 120กับอีก4คูณ5 20 120อีก20ก็เป็น140นะครับ เป็นไงครับกับการคิดในใจของครูนะครับคิดเร็วไหมอาจจะช้ากว่าได้บางคนแต่ครูช้าเพื่อให้เรียนได้รู้ว่าครูกำลังคิดอะไรอยู่นะครับ ทีนี้ต่อมาครับ เราสามารถบอกได้หมดแล้วว่าถ้าเกิดว่ากระต่ายตัวเมียมีกี่ตัวจะเกิดกระต่ายตัวผู้กี่ตัวแล้วก็ทั้งหมดเท่าไหร่นะครับมีเขียวมากี่ขานะครับทีนี้ลองตอบคำถามของครูบ้างนะครับคำถามข้อแรกครับถามว่า ถ้ามีกระต่ายตัวเมียครับอยู่12ตัวครับโอ้โหครูก็ไม่ใส่ในตารางนะคิดเอาเองนะถ้ากระต่ายตัวเมียมีอยู่12ตัวครับจะมีกระต่ายตัวผู้อยู่กี่ตัว ยากไหม ไม่ยากเท่าไหร่เพราะว่ากระต่ายตัวผู้ต้องทำไมนะมีมากกว่ากระต่ายตัวเมียมากกว่าอยู่กี่ตัวก็5ตัวแสดงว่าจะมีกระต่ายตัวผู้อยู่10ด้านใน17ตัวถูกไหมครับ12บวก5ได้17ตัวนะครับ ต่อมาครับคำถามข้อที่2ถามว่าถ้ากระต่ายตัวผู้อ๋อไม่ใช่ตัวผู้ต้องเป็นตัวเมียมีอยู่ n ตัวครับจะมีกระต่ายตัวผู้อยู่กี่ตัวงานเข้าแล้วครับ ที่กระต่ายตัวเมียครับไม่ได้บอกเป็นจำนวนครับว่ามีกี่ตัวแต่บอกมาแทนด้วยตัวแปรครับตัวแปรคืออะไรนะตัวแปรคือเป็นทำไมนะเราใช้ตัวแปรแทนจำนวนที่เรายังไม่ทราบเลยว่าคือจำนวนอะไรถูกไหมครับอ๋อก็เราไม่ทราบว่าคือจำนวนอะไรถูกไหมก็เลยให้เป็นตัวแปรไว้คือตัวแปร n ถ้าอย่างนั้นแล้วแต่เราทราบถูกไหม ว่ากระต่ายตัวผู้ต้องมากกว่ากระต่ายตัวเมียอยู่5ตัว ก็เมื่อสักครู่นี้เรายังนำ5ไปบวกจำนวนกระต่ายตัวเมียคือ12ถูกปะ เราได้17ถูกไหมครับเรานำ12บวก5ได้17แสดงว่ากระต่ายตัวผู้ ก็ต้องมีอยู่ทั้งหมดเท่าไหร่นะ n บวกเพิ่มอีก5ก็คือ n บวก5ตัวนั่นเองเห็นไหม อ๋อและเนี่ยครับ n บวก5เป็นสัญลักษณ์ที่เป็นตัวแทนของจำนวนกระต่ายตัวผู้ว่ามีกี่ตัวนะครับต่อมาครับถ้ามีกระต่ายตัวเมียครับอยู่ n ตัวครับจะมีกระต่ายทั้งหมดอยู่กี่ตัว จะยากอะไรก็เราทราบแล้วถูกไหมว่ากระต่ายตัวเมียมีอยู่ n ตัว กระต่ายตัวผู้ก็มีอยู่ n บวก5ตัว และถ้าเราอยากจะทราบจำนวนกระต่ายทั้งหมดเราก็นำจำนวนกระต่ายตัวเมียบวกกับจำนวนกระต่ายตัวผู้ถูกไหมครับก็แสดงว่าเราต้องนำ n บวก n บวก5ถูกไหม n บวก n บวก5ก็จะได้ 2n บวก5นั่นเองนะครับโอเคไหม นี่เลย นะครับต่อมาครับคำถามต่อมาถามว่าถ้ามีกระต่ายตัวเมียอยู่ n ตัวอ้าวก็เหมือนเมื่อสักครู่นี้ถูกป่ะ กระต่ายทั้งหมดจะมีอยู่กี่ขาอ๋อได้แล้วถูกไหมเรารู้ว่าถ้าเกิดว่ากระต่ายตัวเมียมีอยู่ n ตัวครับจะทำให้เราทราบแล้วว่าสัญลักษณ์ที่แทนกระต่ายทั้งหมดว่ามีกี่ตัวก็คือ 2n บวก5ถูกไหม แล้วเราอยากจะทราบครับว่า และกระต่ายมีทั้งหมดกี่ขาก็เหมือนเดิมถูกไหมเราจะทราบจำนวนขาของกระต่ายแล้วก็เอา4ไปคูณกับจำนวนกระต่ายทั้งหมดใช่ไหมครับ ก็เราทราบแล้วว่ากระต่ายทั้งหมดมีอยู่ 2n บวก5ก็นำ4ไปคูณเพื่ออยากจะรู้ว่ามีอยู่ทั้งหมดกี่ขาถูกไหมเราก็ต้องนำ4ไปคูณกับ 2n บวก5ถูกไหมจะได้จำนวนขาของกระต่ายนะครับแต่ จำนวนขากระต่ายมีอยู่4คูณด้วย 2n บวก5ครับถ้าเกิดว่าครูใช้สมบัติการแจกแจงครับครูก็นำ4ครับคูณ 2n บวก4คูณ5นะครับ4คูณ 2n ก็จะได้ 8n ถูกไหมและ4คูณ5ก็ได้20แสดงว่าจำนวนขากระต่ายทั้งหมดครับก็จะมีอยู่ 8n บวก20ขานะครับนักเรียนสามารถตอบได้หลายแบบครับจะตอบเป็น4คูณในวงเล็บ 2n บวก5ก็ได้หรือตอบเป็น 8n บวก20ก็ได้นะครับเพราะว่าต่างก็แทนจำนวนขาทั้งหมดของกระต่ายเหมือนกันนะครับภายใต้ว่ามีกระต่ายตัวเมียอยู่ n ตัวนะครับ ข้อ5ครับถ้ามีกระต่ายทั้งหมดอยู่25ตัวครับอยากจะทราบว่าแล้วจะมีกระต่ายตัวผู้อยู่กี่ตัวโอ้โห เมื่อก่อนอันนี้เรารู้ตัวเมียใช่ไหมครับว่ามีอยู่กี่ตัวเราสามารถที่จะบอกได้หมดเลยว่ากระต่ายตัวผู้มีกี่ตัวทั้งหมดมีอยู่กี่ตัวและทั้งหมดมีอยู่กี่ขานะครับแต่โอ้โหอันนี้เราไม่ได้ทราบกระต่ายตัวเมียถูกไหมแต่เราทราบจำนวนกระต่ายทั้งหมดมีอยู่25ตัว ยากไหมก็ไม่ยากครับเหตุผลเพราะว่าเราทราบแล้วว่าสัญลักษณ์ที่ใช้แทนความหมายว่ากระต่ายทั้งหมดมีอยู่กี่ตัวคือนี่ไง 2n บวก5ถูกไหมครับเพราะ 2n บวก5เป็นตัวแทนหรือเป็นสัญลักษณ์ที่บอกให้เราทราบว่านี่แหละคือจำนวนกระต่ายทั้งหมดนะครับ ก็กระต่ายทั้งหมดคือ 2n บวก5ตัว แต่เราก็ทราบอีกความหมายหนึ่งถูกไหมว่ากระต่ายทั้งหมดมีอยู่25ตัวครับก็ความหมายเดียวกันเท่ากันเลยนะครับครูก็จับมาเขียนเป็นสมการไงถูกเปล่าก็คือ 2n บวก5เท่ากับ25ย้ำนะครับว่าเมื่อเราเข้าสมการแล้วจะต้องเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นนะความหมายทางซ้ายของเครื่องหมายเท่ากับครับกับความหมายทางขวาของเครื่องหมายเท่ากับต้องให้ความหมายเดียวกันนะครับความหมายของซ้ายของหมายเท่ากับครับก็คือว่าแทนความหมายว่าเป็นจำนวนกระต่ายทั้งหมดเหมือนกันนะครับก็คือ 2n บวก5ในขณะที่25ครับก็แทนความหมายว่าเป็นจำนวนกระต่ายทั้งหมดเหมือนกันนะครับทีนี้หน้าที่ของเราครับนักเรียนแค่ลองสุ่มสิสุ่มดูสิเอ๊ะมี n นะที่แทนจำนวนอะไรที่จะทำให้เมื่อ2ไปคูณจำนวนนั้นแล้วบวกอีก5จะเท่ากับ25พอดีเลยนะครับก็ จะต้องเดาอะไรดีนะ งั้นครูลองคิดอย่างนี้ดีกว่าว่า ถ้าเกิดครูไม่พิจารณาบวก5นะครับครูพิจารณาเพียงแค่ 2n นี่ลองดูสิ 2n ต้องเท่ากับเท่าไหร่ครับถึงจะบวก5และได้25โอ้ง่ายเลย 2n ก็ต้องเท่ากับ20ถูกไหมเพราะ20บวก5ได้25ทีนี้เราก็ค่อยคิดต่อครับว่าเอ๊ะ แล้วถ้า 2n ต้องเท่ากับ20ครับ 2n เท่ากับ20หรือ2คูณจำนวนจำนวน1เท่ากับ20ครับ2คูณอะไรได้20ครับ2คูณ10นั่นเองครับแสดงว่า n ครับเราทราบเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับว่าจะต้องแทนจำนวนจำนวนนั้นคือ10นั่นเองครับถ้าเรานำ n เป็น10ครับไปลองแทนดูนะครับจะต้องได้2คูณ10บวก5ซึ่งเท่ากับ25จริงไหมก็จริงๆด้วยนะครับทีนี้เราทราบนะครับว่า n หรือว่า10ตัวนี้ครับที่เราคำนวณหามาได้ครับเป็นตัวแทนของจำนวนกระต่ายตัว เมียนะครับตัวเมียตอบได้เลยไหม ตอบไม่ได้ครับเพราะว่าโจทย์ไม่ได้ถามครับโจทย์ถามหากระต่ายตัวผู้ครับไม่ใช่กระต่ายตัวเมีย เราทราบว่ากระต่ายตัวเมียครับมีอยู่10ตัวและทำไมจะไม่ทราบล่ะครับว่ากระต่ายตัวผู้มีกี่ตัวก็เพราะว่ากระต่ายตัวเมียมีอยู่10ตัวกระต่ายตัวผู้ต้องมีอยู่มากกว่า5ตัวก็ตอบได้ครับว่ากระต่ายตัวผู้ต้องมีอยู่15ตัวนั่นเองนะครับโอเคไหม ทีนี้ต่อมาครับ ถ้าเกิดว่าคำถามข้อที่6ถามว่า ถ้านับขากระต่ายทั้งหมดครับได้140ขาโอ้โห ยากเหมือนเดิมครับยังยากเหมือนเดิมแต่ก็ไม่ยากมากเพราะเราเชี่ยวชาญและเกี่ยวกับสมการ จะมีกระต่ายตัวเมียอยู่กี่ตัวครับ ไม่ยากแล้วเพราะว่า กระต่ายทั้งหมดมีอยู่กี่ขาครับเราสามารถเขียนสัญลักษณ์แทนได้ถูกไหมด้วย4คูณ 2n บวก5หรือที่เราบอกกันแล้วว่าสามารถเขียนได้ด้วย 8n บวก20ก็ได้นะครับแสดงว่าถ้าครูจะหาว่าจำนวนกระต่ายตัวเมียมีอยู่กี่ตัวครับครูก็ใช้ความสัมพันธ์ของจำนวนขากระต่ายทั้งหมดเข้ามาช่วยนะครับครูก็จะสามารถเขียนสมการได้แล้วครับว่า 8n บวก20ครับต้องเท่ากับ140ย้ำนะครับว่าเมื่อเข้าสมการแล้วความหมายของซ้ายของเครื่องหมายเท่ากับกับทางขวาของเครื่องหมายเท่ากับนั้นต้องเป็นความหมายเดียวกันนะครับความหมายในนี้คือว่า 8n บวก20ก็แทนความหมายของจำนวนขากระต่ายทั้งหมด ในขณะที่140ครับก็แทนความหมายว่าเป็นจำนวนขากระต่ายทั้งหมดเหมือนกันนะครับ เราก็ลองพิจารณาดูครับว่าต้องให้ n นะแทนจำนวนอะไรนะถึงจะนำ8มาคูณแล้วบวกด้วย20ถึงจะเท่ากับ140ก็ลองใช้ แนวความคิดเหมือนกับที่ครูบอกเมื่อสักครู่นี้ก็ได้นะครับเอานักเรียนลองคิดเองดูสิว่าต้องแทน n ด้วยจำนวนอะไรดีนะเอาลองคิดเองดูก่อนนะให้เวลาสัก10วินาทีครับพอเริ่มเลย ออดหมดเวลาไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับถ้านักเรียนลองสุ่มนักเรียนก็อาจจะได้คำตอบนะครับแต่นักเรียนจะพบว่าโอ้โหถ้าต้องสุ่มเนี่ยจะรู้สึกว่า อาจต้องสุ่มหลายๆรอบครับกว่าจะได้คำตอบบางคนอาจจะแทนหลายรอบแล้วอาจจะไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นแล้วถ้าเรามีวิธีการหรือเราใช้หลักการอะไรเข้ามาช่วยบางอย่างจะทำให้เราหาคำตอบได้เร็วขึ้นถูกไหม งั้นครูก็ใช้แนวคิดของครูเหมือนเมื่อสักครู่นี้นะครับว่า ถ้าอย่างนั้นแล้วถ้าครูยังไม่พิจารณา20ครับพิจารณาเพียงแค่ 8n เห็นไหม ทีนี้เราลองดูแค่ 8n นะ 8n ต้องเท่ากับเท่าไหร่ดีนะถึงจะบวก20ได้คำตอบเป็น140ครับ 8n ก็ต้องเท่ากับ120ป่ะ เพราะ120บวกเพิ่ม20ถึงได้140ใช่ด้วย งั้นเราค่อยพิจารณาต่อครับว่าถ้าอย่างนั้นถ้า 8n ต้องเท่ากับ120ใช่ไหม ทีนี้เราก็ลองพิจารณาครับว่าเอ๊ะแล้ว 8n ต้องแทนจำนวนอะไรนะถึงจะบวก20แล้วได้140ก็ต้องแทนจำนวน120ป่ะเพราะ120บวก20ได้140พอดีเลย <laughs> ก็มานั่งคิดต่อครับว่าเอ๊ะแล้วถ้า 8n ต้องแทนจำนวน120ครับ แล้ว n ต้องแทนจำนวนอะไรล่ะ8คูณจำนวนอะไรถึงจะได้120ครับ8คูณจำนวนอะไรได้120ใช่ปะก็ นำ8ไปหาร120ดีกว่าไหมใช่ไหม8หารนำไปหาร120ครับก็จะได้เท่ากับ15 <laughs> ก็แสดงว่าถ้าเราลองให้ n เป็น15ครับแทน n ด้วย15ครับ15คูณ8ครับและเดี๋ยวจะพบว่าได้120พอดีเลย120บวกอีก20ครับก็ได้140จบเลยครับเท่ากับ140เป๊ะเลยนะครับเราก็สามารถสรุปได้ครับว่ากระต่ายตัวเมียครับซึ่งเราแทนด้วยสัญลักษณ์คือตัวแปร n ถูกไหมครับก็ได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับว่าต้องมีอยู่ทั้งหมด15ตัวนั่นเองโอเคไหม จบแล้วครับบทเรียนในวันนี้เป็นไงบ้างครับนักเรียนครับเราได้ทราบแล้วว่าในทุกๆปัญหาเราสามารถที่จะเขียนความสัมพันธ์ออกมาได้นะครับและเมื่อเขียนความสัมพันธ์ได้ครับเราก็หาข้อมูลในความสัมพันธ์นั้นๆเพื่อที่จะเขียนออกมาเป็นสมการนะครับทีนี้เราจะพบว่าเมื่อเขียนเป็นสมการได้แล้วครับเราจะสามารถหาค่าของตัวแปรได้นะครับว่าตัวแปรนั้นต้องมีค่าเท่าไหร่นะครับเมื่อสมการที่กำหนดมาให้เป็นแบบไหนโอเคไหม เพราะฉะนั้นนี่คือประโยชน์ของสมการนั่นเองนะครับสำหรับบทเรียนในวันนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้นะครับโอกาสหน้าก็พบกันใหม่นะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ